วันนี้เรามีตัวอย่างนักลงทุนมาด้วยนะคะว่าเขาคิดอย่างไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่มันเข้าสู่วงจรขาขึ้นเขาจะปรับพอร์ตอย่างไรนะคะเพราะว่าตอนนี้หลักๆเขาคือลงทุนในตลาดหุ้นนะคะกำลังหมายถึงคุณทิวา ชินธาดาพงศ์หรือว่าพี่มี่ของเรานะคะที่เป็นเน้นสไตล์การลงทุนแบบ VI เดี๋ยวลองถามพี่มี่นะคะว่าตอนนี้พี่มี่เนี่ยปรับพอร์ตยังไงบ้างนะคะจะมีการกระจายพอร์ตการลงทุนหรือเปล่าสำหรับคุณมี่เนี่ยคนตอนนี้คุณมี่ลงทุนยังไงมองภาพตลาดยังไงบ้างคะไอเดียเรา
สำ สำหรับผมจริงๆเนี่ยผมก็เอามองภาพรวมของตลาดหุ้นก่อนเนาะผมว่าตลาดหุ้นไทยก็ยังอยู่ใน
ค่ะ
area ที่พอลงทุนได้ เพราะว่าปีนี้ อี พี เอส ตลาดก็จะ แปดสิบ กว่าบาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
พี อี ก็อาจจะอยู่แถวๆสัก สิบห้า สิบหก เท่า ปีหน้าถ้าเกิดได้ร้อยบาทเนี่ยแถวนี้ก็ สิบสี่ เท่า คิดเป็น earning yield gap เอา หนึ่งตั้งหาร พี อี เนาะก็จะได้ผลตอบแทนสัก หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้จริงๆแล้วเทียบกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายบ้านเราที่ สองจุดห้า เนี่ยก็ยังเหลือ earning yield gap สัก สาม กว่าๆสามปลายๆถึง สี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆมันจะมันจะถ้าเกิดไปเทียบกับดอกเบี้ยอเมริกาอาจจะเห็น
ค่ะ
gap ที่โอ้โหอเมริกาได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่
นี้ก็จริงๆยังคิดกลับมาเป็น พี อี ยี่สิบ ของเราก็ยังถูกกว่าเล็กน้อยแต่โอเคอาจจะมีคนกลัวความเสี่ยงนู่นนี่นั่นแต่คุณไปก็ต้องอย่าลืมว่าก็ต้องไปรับความเสี่ยงเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ซึ่งไม่มีใครรู้วันก่อนเราบอกว่ามันจะอ่อนอีกนานเพราะว่าดอกเบี้ยเรามี gap ใช่ไหมครับวันนี้พี่นาวก็เห็นว่าแป๊บเดียวพอจะแข็งเนี่ยคือโอ้โหมันหลุดลงมาแบบ
ก็แข็งเลย
คือเอาเป็นว่าผมว่าเดาไม่ได้เรื่องนี้เดาไม่ได้เพราะนั้นจริง การกลับมาที่โฟกัสการลงทุนเนี่ยผมยังเชื่อว่าลงทุนอะไรที่เราเข้าใจแล้วมองเห็นแล้วมันอยู่ใกล้ใกล้ตัวเราอะแล้วกระจายความเสี่ยงให้เหมาะสมอะจริงๆก็ยังเป็นทิศทางที่ดูแล้วเข้าน่าจะน่าจะเหมาะสมกว่ากับบริบทโลกที่เราดูอะไรไปเราคาดเดาอะไรไปเนี่ยพี่นาวถ้าจริงๆเราย้อนกลับไปสักปีนึงดูว่าเราเดาอะไรไปบ้างเนี่ยผมว่ามันถูกน้อยกว่าผิดนะ <laughs> คือมันถูกสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผิดสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าโลกมันวูก้าจริงๆมันคาดเดาอะไรยากผันผวนแล้วก็
ค่ะ
มีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจริงๆ
จริงเนาะสองปีเกิดขึ้นสองสงคราม
ใช่ใช่
เราก็ไม่คิดเลยนะว่าอยู่ดีๆไว้ปีที่แล้วเจอสงครามปีนี้เจอสงครามอีกแล้วก็ไม่คิดเลยยี่สิบสองปีมานี้คือดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐอเมริกานี้จะสูงที่สุดดึงเงินเรากลับไปหมดเลยถามนิดนึงว่าพอร์ตลงทุนของคุณมี่ปีนี้เนี่ยเป็นไงบ้างคะอาจารย์นิเวศเขียนบทความล่าสุดบอกว่าไม่เหลือแล้ว <laughs> คือจะติดลบแล้วอาจารย์นิเวศบอกที่พอร์ตที่เวียดนาม ก็ไม่ดีพอร์ตที่ไทยนี่บอกว่าปิ่มๆแล้ว
ของผมเนี่ยจริงๆปีนี้ก็สลับข้างกับปีที่แล้วคือปีที่แล้วจริงๆประเทศไทยผมค่อนข้างดี
ค่ะ
แต่เมืองจีนเป็นตัวฉุดครับพี่นาวปีนี้จริงๆประเทศไทยผมก็ยังติดลบประมาณเราๆอาจจะใกล้เคียงตลาดหรือน้อยกว่าตลาดเล็กน้อย
เมืองไทยเหรอคะ
อ่ะประเทศไทยก็ลบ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 
ประเทศไทยนี่ลบไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
สิบผมอาจจะลบสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ยังไม่ได้
นะ
mark นะครับแต่ว่า
อันนี้เขาถือว่าชนะตลาด
อ่าถือว่าชนะตลาดแต่ว่าโชคดีคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่เมืองจีนเนี่ยใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่นาวจะทราบอยู่แล้วผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงเสี่ยวมี่ และเสี่ยวมี่มันบวกมา
อ่า
สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ลงจงแล้วถ้าถ้ามันไม่ลงต่อจากนี้นะครับวันนี้มันยังยืนอยู่ สิบห้า เหรียญกว่าเนี่ยก็ คิดว่ายังพอเอาตัวรอด <laughs> ยังพอยังพอมีกำไรบางๆ
อืมอันนี้คือผลของการถัวเอ้ยเขาไม่ถัวเขาเรียกกระจาย
เฉลี่ยอ่าใช่กระจายความเสี่ยง
กระจายกระจายตลาดในประเทศแล้วก็กระจายตลาดต่างประเทศอย่างอย่างในประเทศกับต่างประเทศนี่ลงทุนสัดส่วนเท่าไหร่คะคุณมี่
อ่าจริงๆผมในประเทศ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่างประเทศ
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่เนาก่อนก่อนหน้านี้มีคิดแหละมีคิดว่าอ่าผมไปเมืองจีนล่าสุดเมื่อสักตอนวันก่อนที่วันที่เขาประกาศเลยว่ากรมสรรพากรมีตัวเอกสารนะผมอยู่ที่เมืองจีนเลย
อืม
ตอนอยู่เมืองจีนได้คิดเอ๊ะเดี๋ยวจะไปเพิ่มสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอมีประกาศปุ๊บเราก็เปลี่ยนใจแล้วเราก็รู้สึกว่าโหมันจัดการยากอ่ะเดี๋ยวถึงตอน่วันหนึ่งจะเอากลับมาคิดภาษีอะไรมันอ่าเราจะเราพูดยังไงก็ได้แหละว่าไม่ต้องยื่นหรอกสรรพากรไม่ถูกหรืออะไรแต่การมีเรื่องปัญหากับสรรพากรเนี่ยพี่เนามันเป็นเรื่องที่อ่าเราเป็นพ่อค้าเนาะ
อืม ใช อืม
ถ้าไปมีเรื่องทะเลาะกับสรรพากรต้องเก็บเอกสารมาชี้แจงอะไรผมว่าเราไม่เอาอย่างนั้นดีกว่า
อืมแล้วย้อนหลังนี่ก็ไม่ไหวอ่ะ
เราทำให้เออเราเรายอมเรายอมเรายอมอยู่ในไอ้ถ้าถ้าเทียบให้เข้าใจง่ายนะพี่เนาอย่างสมมุติว่า VI พอร์ตใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องเสียเต็ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าพี่เนาลงทุนในประเทศไทยอ่ะแล้วพี่เนาต้องการผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าตอนเราไปต่างประเทศเราต้องทำสามสิบเอ็ด กว่าๆเพื่อเอาอีกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มาจ่ายภาษีให้เขา
อืม อ๋อใช่
เราถึงจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมเนี่ยโอ้แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วการจะทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี้ระดับวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ถ้าเราจะ beat วอร์เรน บัฟเฟตต์คือเราต้องทำไปแบบอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่ามันก็ก็ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าพยายามมามองหาโอกาส
ค่ะ
มองการกระจายความเสี่ยงในประเทศแล้วก็มากกว่าแล้วก็ไอ้ส่วนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยโอเคอาจจะเป็น long term investment แล้วก็ให้ลูกไปจัดการอีกทีนึงเพราะว่าเขาโตแล้วเขาอาจจะอยากมีเงินอยู่ข้างนอกไปจะจับจ่ายอะไรยังไงผมไม่แน่ใจแต่ว่าคงแยกสัดส่วนไว้แบบนี้เลยครับพี่นำ
ค่ะ อืมค่ะคุณมี่คะคุณมี่พอร์ตนี่กระจายไหมคะคือเมื่อกี้เนี่ยกระจายประเทศละทีเนี้ยเราจ่ายกระจายประเภทสินทรัพย์ไหมคะ
ก็กระจายเป็นหมวดอุตสาหกรรมแล้วกันครับพี่เนาอย่างอสังหาผมก็เป็นหมวดหนึ่งที่ผมชอบแหละผมก็จะมีอยู่สัก
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแล้วก็
อันนี้เป็นหุ้นใช่ไหมคะ
เป็นหุ้นครับเป็นหุ้นแล้วก็อาจจะมีเป็นเทคโนโลยีเป็น ส่งออกคือผมก็พยายามเลือกตัวที่เก่งที่สุดในแต่ละหมวดขึ้นมาแล้วก็กระจายให้มันมีความ
อืม
balance ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเหมือนเหมือนอย่างที่เมื่อกี้คุณเอสพูดเนาะเราคาดเดาอย่างนี้มันพลิกล็อกไปมันก็ยังมีตัวนั้นตัวนี้มาประคับประคองก็พยายาม
ค่ะ ใช่
balance ให้มันเหมือนว่าเราเลือกตัวที่เก่งในแต่ละอุตสาหกรรมที่น่าจะเป็นการเติบโตเนี่ยที่มันจะนำพาการเติบโตในอนาคตมาให้แล้วก็ที่เหลือก็ weighted ให้มันลดความเสี่ยงลง
ค่ะเสียดายนะคอนี้เขายังไม่เข้าตลาดหุ้นเลย
ใช่
<laughs> อันนี้อันนี้คุณมี่ก็ยังถือไม่ได้แต่ที่เราถามแล้วกันนะวิธีการที่เราจะไปดูเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยคือหลายคนก็เตือนกันบอกโอ้โหดอกเบี้ยมันจะสูงขนาดเนี้ยคนที่เป็นหนี้อยู่จะ roll over ยังไงนี่เวลาที่เราจะดูเนี่ยเราจะดูฐานะการเงินเขายังไงดีว่าธุรกิจนี้เขาจะได้รับผลกระทบอะไรบ้างจากกำลังซื้อหดเรื่องของหนี้เรื่องของบอกว่าอาจจะมีเรื่องของสงครามเรื่องดอกเบี้ยสูงอะไรอย่างเงี้ย นี่ดูไงคะ
ก็จริงๆหลักๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเลือกที่จะลงทุนในบริษัทสักบริษัทหนึ่งเนี่ยหลักการก็คงคล้ายๆกันนะครับก็คืออย่างแรกก็ต้องดูเรื่องความแข็งแรงหรืองบดุลก่อนซึ่งงบดุลเนี่ยจริงๆเราก็ดูจุดเป็นจุดตายแหละปีนี้อาจจะที่พี่นาวพูดว่าดอกเบี้ยขาขึ้นด้วยจริงๆขึ้นไม่ได้เยอะนะสักเปอร์เซ็นต์นิดหน่อยอะไรเงี้ยนะเทียบกับต่างประเทศเนี่ยโอ้โหเขาขึ้นคนละเรื่องกับเราเลย
ค่ะ ห้าเท่าตัว
แต่จะมีอุบัติเหตุจาก Stark Effect อ่ามันมีหุ้นกู้บางตัว
ค่ะ อ่าใช่ใช่
ที่มีปัญหาแล้วทุกคนก็ต้องจ่ายพรีเมียมเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรประมาณอย่างนี้นะครับก็เลยทำให้สภาพคล่องในตลาดเนี่ยมันตึงผมว่าผมผมมองภาพมันตึงแล้วมันหาสภาพคล่องยากเป็นลักษณะอย่างนั้นมากกว่าก็
ค่ะ อืม
ต้องดูที่เหมือนที่ที่ทุกคนสอนกันก็คือเรื่องของความอยู่รอดคือ interest bearing debt เป็นยังไงสักกี่เท่านะครับก็คืออัตราหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต้องจ่ายเมื่อเทียบกับทุนเนี่ย
อืม อืม
โอเคถ้าตัวเลขนี้ผมว่ามันก็จะมันก็จะค่อนข้าง ไม่มีเกณฑ์ตายตัวเนาะสำหรับผมก็อาจจะอยู่ที่สัก หนึ่งจุดห้า เท่าถ้าเกินกว่านี้ผมก็จะระมัดระวัง
อืม ค่ะ
ถ้าต่ำกว่านี้ก็ดีหน่อยคือถ้าถ้ามันต่ำกว่าหนึ่งก็ยิ่งสบายใจแต่ก็ ถ้ามันต่ำมากบางทีมันอาจจะสะท้อนว่าเขาไม่ใช้ใช้เงินลงทุนไม่เก่ง
นี่เป็นธุรกิจทั่วๆไปหรือเฉพาะอสังหาคะ
อสังหาครับอสังหาจริงๆทั่วๆไปก็จะใช้เกณฑ์คล้ายๆกันอาจจะยกเว้นกลุ่มพวก
อสังหา ค่ะ
non bank เพราะ non bank มันเป็นการค้าเงินเนาะพี่เนาเนาะเอาเงินแล้วไปปล่อยเงินบางทีเราก็ต้องอนุโลมนิดนึงว่าไอ้
อืม ค่ะ
interest bearing debt มันอาจจะต้องเยอะกว่าทั่วไปหน่อยนึงแต่ถ้าเกิดเป็นโดยธุรกิจโดย normal ทั่วๆไปเนี่ยผมคิดว่าตัวเลข หนึ่งจุดห้า หรือต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า เล็กน้อยเนี่ยเป็นตัวเลขที่มีความปลอดภัยระดับหนึ่งแล้วก็อีก ratio หนึ่งที่ต้องดูก็คือ อ่า interest bearing debt per EBITDA หมายความว่าเมื่อกี้เราดูด้วยทุนละแต่ดูด้วยทุนเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเขามีความสามารถจะจ่ายเราได้หรือเปล่า
อืม
แค่เหมือนเหมือนบ้านเขารวยอ่ะแล้วเขามากู้เราแต่ถ้าบอกว่า interest bearing debt ต่อ EBITDA เนี่ยคือเราดูรายได้เขาด้วยสมมุติเขาเขาเขามากู้เราแล้วเขาเป็นคุณหมออ่ะ
อืม ค่ะ
พี่นาวคือเขาหารายได้ค่อนข้างจะได้เยอะเมื่อเทียบกับ มูลหนี้สมมุติว่าด้วยรายได้เขา สามสี่ ปีเขาคืนได้หมดอ่ะอย่างเงี้ยเราก็สบายใจหน่อยอ่ะเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่อง business model
ค่ะ
กับตัว product เพราะไอ้ตัวนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างแหละเราจะลงทุนอะไรยังไงหรือว่าจะซื้อหุ้นกู้ผมว่าการไปดู product ว่าเอ๊ะเขามีแนวคิดยังไงในการสร้างสรรค์ product ออกมาเนี่ยจริงๆมันเป็นต้นทางของธุรกิจอะถ้า product คุณดีอะมันก็จะนำพาซึ่งลูกค้าที่อยากจะมาซื้อแล้วเมื่อลูกค้าอยากจะซื้อมากพอจะโดน rejection rate บ้างอะไรบ้างสุดท้ายมันก็จะได้ก้อนก้อนรายได้ที่ที่เข้ามาพอเพียงเพื่อจะไปเลี้ยงบริษัทเลี้ยงองค์กรแต่ถ้า product มันผิดเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยอย่างในอดีตที่ผ่านมามีมีบางตัวเห็นไหมฮะที่อาจจะทำ product ไม่ถูกก็คือเช่นทำคอนโดมิเนียมแต่เป็นหลายห้องนอนแล้วไปอยู่ในซอยอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งซึ่งจริงๆตลาดคอนโดหัวใจหลักมันจะต้องขาย convenience อยู่ใกล้รถไฟฟ้าแต่เขาขายให้มันถูกลงแล้วไปอยู่ในซอยซึ่งมันจะต้องไปแข่งกับผมไม่แน่ใจอาจจะทาวน์เฮาส์แข่งกับอะไรหลายอย่าง
อพาร์ตเมนต์อะไรอย่างนี้
อ่าอะไรหลายอย่างที่มันมันดูแล้วแบบจุดขายไม่แข็งแรงเนี่ยแล้วเมื่อมันเดินทางไปแล้วมันเกิดสะดุดลูกค้าไม่มาโอนหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะ
ค่ะ
ทำให้ทุกอย่าง
มีผลกับการขาดส่ง
ถูกถูกถูก
ขาดส่งดอกเบี้ย
ใช่แต่ถ้าเขาทำ direction ให้ถูกว่าอ่ะ product มันถูกนะมันอยู่ในทำเลที่ดีเราเห็นแล้วพัฒนาการลูกบ้านที่มาซื้อเขาพอใจทุกคนอ่าโอนแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็
ค่ะ อืม
พัฒนาการของโปรเจกต์เนี่ยมันเป็นไปตามแผนของเขาเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะพอเชื่อได้ว่าทั้ง สามสี่ ปัจจัยเนี้ยเราดูแล้วนะเราดูเรื่องความมั่นคงแล้วว่า
อืม
ต่อทุนก็ไม่ได้น่าเกลียดต่อ EBITDA ก็โอเคแล้วก็ต้องดู
ค่ะ
Product กับ Business Model ว่าเฮ้ยแนวคิดแบบเนี้ยเราดูแล้วใช่แหละอ่าหรืออย่างบางคนเขาจะบอกฉันจะไปลุยต่างจังหวัดอย่างเดียว
อืม ค่ะ
เราอาจจะไม่แน่ใจว่าเศรษฐกิจต่างจังหวัดมันเป็นยังไงอย่างบางคนบอก
จะขายอืดไหม
อาจจะขายอื่นไหมบางคนบอกจะไปคอนโดบางคนบอกจะไปแนวราบเราก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะแนวคิดไหนที่เรารู้สึกว่าแบบนี้แหละ
อืม
พัฒนาได้ดีพอแล้วก็กระจายความเสี่ยงโดยตัวของเราเองทีนึงพอเราเลือกมาแล้วเนี่ยโอเคเราต้องยอมรับว่าในแง่ข้อเท็จจริงมันก็จะเลือกได้ตัวที่ดีบ้างเลือกได้ตัวที่กลางๆบ้างเลือกได้ตัวที่ผิดพลาดบ้างแต่ถ้าเราเฉลี่ยออกมาสักสิบตัวอย่างเงี้ยพี่นาวมันก็คงไม่ถ้าผิดหมดก็ต้องต้องเลิกลงทุนแล้วครับ
ค่ะ เราอะกำลังคิด concept อย่างนี้คุณมี่เพราะว่าดอกเบี้ยมันเป็นขาขึ้นไงคือการที่คนจะรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการที่ย้ายไปตลาดเงินหรือว่าตลาดบอนด์กับการที่จะอยู่ในตลาดทุนเพราะว่า valuation นี่มันเราก็จะไม่คือคงจะไม่ไม่ได้ค่า พี อี ที่มันสูงแล้วใช่ไหมคุณมี่แล้วก็ยิ่งตลาดผันผวนแบบนี้เนี่ยการกระจายพอร์ตมันก็เลยกลายเป็นอีกแนวคิดหนึ่งว่าเฮ้ยเราต้องกระจายพอร์ตซึ่งคุณมี่มองว่ายังไงคะปีนี้เสี่ยงปีหน้าจะเสี่ยงต่อไหมคะ
ก็ยังคิดอย่างนั้นอยู่ครับว่าก็ต้องต้องเน้นกระจายความเสี่ยงก็ต้องเน้นกระจายความเสี่ยงบางทีเราไม่รู้หรอกปีที่แล้วเราบอกว่าดีปีนี้กลายเป็นไม่ค่อยดี
เออ ปี
บางทีปีนี้ทุกคนบอกไม่ดีนะเดี๋ยวปีหน้าบางที
ปีที่เราอาจจะดีก็ได้
อ่าบางทีปีหน้าก็พลิกกลับมาแบบสถานการณ์ดีขึ้นมันมันมันโอเคละมันมันพอเห็นลาดเลาแนวโน้มแต่พอทุกคน
ค่ะ
prepare แล้ว โดยเฉพาะผมว่านักธุรกิจไทยเก่งหมดพอเขาเห็นท่าทางไม่ดีนี่ทุกคนแบบโอ้โหเขาปรับแผนกันแบบว่าเก่งมากอ่ะคือทุกคนแบบว่าอ่ะอย่าง
ค่ะ
property อย่างเงี้ยผมเข้าใจว่า ปีนี้สามไตรมาสไปเปิดโครงการกันได้ไม่ถึงครึ่งนะ ทุกคนก็บอกเดี๋ยวจะไป
อืม
คิว สี่ แต่ซึ่งถ้า คิว สี่ บรรยากาศไม่ดีทุกคนก็คือไม่ไม่เดินหน้าเข้าเกมเสี่ยง
ค่ะ
แบบต้มยำกุ้ง
อืม
ตอนต้มยำกุ้งคือฉันไม่รู้ว่าเออฉันจะเปิดฉันจะลุยฉันจะเต็มเหนียวตอนนี้คือทุกคนรู้แล้วมีข้อมูลมี
ก่อนหนี้ก็เยอะมาก
Data มีอะไรที่เราสั่งสมมาเยอะว่าอันนี้เราเบรกคือถ้าเบรกมันก็ไม่ถึงกับ อ่ามันเหมือนแค่วิ่งช้าพี่เนามันไม่ได้แบบหกล้มไม่ได้แล้วแค่แบบเออเราก็เดินชะลอหน่อย
ค่ะ อืม
แล้วเดี๋ยวทุกอย่างดีเดี๋ยวค่อยมาวิ่งใหม่อะไรประมาณอย่างนั้น
อืม แล้วก็จ่ายเป็นเงินปันผลแทนแล้วกัน
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อาจจะโตไม่เยอะเท่าไหร่พี่มี่มีอะไรอยากจะฝากไว้ไหมคะสำหรับนักลงทุนคือชวนมาคุยเพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าตลาดหุ้นจะเริ่มดีขึ้นแต่ทุกคนก็ยังมองว่าเรายังไม่ผ่านพ้นมรสุมไปนะยังคงมีมาเรื่อยๆ
ก็จริงๆผมมองทิศทาง ผมชอบใช้คำพูดอาจารย์นิเวศเนาะเขาบอกว่า
ค่ะ
เวลาจะคาดเดาว่าปีหน้าเป็นยังไงให้ดู ห้าหก ปัจจัย ก็คือปัจจัยที่หนึ่งก็คือเรื่องของ จี ดี พี ปีนี้คงไม่ดีอ่ะอาจจะสองจุดห้า
ค่ะ อืม
อะไรประมาณนี้นะครับ ปีหน้าเนี่ยถ้ามันเกินกว่านี้ก็แปลว่าดี
สี่จุดสี่ ไปคาดว่าสี่จุดสี่
อ่าสมมติเราสักสี่ก็พอเราคิดลดหน่อยเพราะเขาเขาเขาอาจจะคิดไว้เกินนิดนึงแล้วมี
<laughs>
หนึ่งหมื่น ดิจิตอลมีอะไรมาผลักดันมันก็มีสิทธิ์ที่ว่า สี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นไปได้นะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของ
ค่ะ
อี พี เอส ตลาด ซึ่งปีนี้ก็ได้รับผลกระทบตั้งแต่เงินเฟ้อขึ้นมาปรับราคาไม่ทันแต่ ของพวกเราส่วนใหญ่เนี่ยธุรกิจเมืองไทยเนี่ยมันก็จะเป็นธุรกิจที่เป็น cost plus แหละคือต้นทุนมาแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอเงินเฟ้อนิ่งปุ๊บเขาค่อยๆปรับลูกค้าหยอดไปทีละหน่อยเนี่ยกำไรปีหน้าก็คงเห็นทิศทาง อี พี เอส ตลาดที่ดีขึ้นก็เรื่องที่สองก็คือ จี ดี พี ละ อี พี เอส ตลาดละเรื่องที่สามคืออัตราดอกเบี้ยอันนี้ก็ต้องมาประเมินนะครับตอนนี้เราอยู่ที่
ค่ะ
สองจุดห้า อ่าล่าสุดอเมริกาก็ไม่ขึ้นมา สามสี่ รอบแล้วก็เริ่มมีหลายๆ house บอกว่าพีคแล้วล่ะไม่ขึ้นละ
อืม
ซึ่งผมก็นึกไม่ออกว่าถ้าอเมริกาไม่ขึ้นแล้วเนี่ยอะไรคือเหตุปัจจัยที่เราควรจะขึ้นต่อเพราะว่าเงินเฟ้อเราวันนี้ประกาศมาติดลบกับพี่น้อง
ติดลบใช่
ติดลบไม่ใช่เรื่องดีนะแต่เอาเป็นว่ามันก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเฟ้อเราไปห่วงเรื่องเงินฝืดหรือไปห่วงเรื่องเศรษฐกิจไม่มี
อืม
รัฐบาลช่วย
กำลังซื้อดีกว่า
ครับ
ค่าไฟอยู่เหมือนกันเลยเงินเฟ้อติดลบ
อ่าต้อง ต้องไปกระตุ้นอะไรบางอย่างแล้วล่ะเพื่อทำให้เงินเฟ้อมันกลับมาที่ที่ที่มันควรจะเป็นอาจจะ
เหมาะสม
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องขึ้นดอกเบี้ยแรงๆเนี่ยผมว่าไม่มีโอกาสจะลดก็อาจจะไม่เยอะหรอกแต่อาจจะเป็นแถวเนี้ย
อืม
สองจุดห้า จริงๆพี่นาวอาจจะฟังแล้วแบบว่าสูงจังเลยโอ้โหอินโดนี่หก เวียดนามห้าอเมริกาคือที่อื่นนี่คือรับรองว่าเราน่าตกใจกว่านี้เยอะ
อืม เป็นเพราะว่าจีดีพี เขาโตด้วยเปล่าคุณมี่
ใช่ใช่แต่แต่แต่หมายถึงว่าโดยรวมๆเราก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้โหมีภาระของการใช้จ่ายอะไรที่เยอะนะครับอ่าเรื่องถัดไปเนี่ยอาจารย์นิเวศบอกให้ดูที่
ค่ะ อ่า
พี อี ตลาดถ้าเกิดสมมติว่าปิดปีนี้ พี อี มันสูงละ โอกาสที่จะไปต่อเนี่ยก็คงยาก พี อี ตลาดเราถ้าเป็น forward พี อี ก็อาจจะสัก สิบสามถึงสิบสี่ เท่าตัดเดลต้าออกไปอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆโดยปกติเราก็เทรดสัก สิบห้าถึงสิบหก เท่าเพราะฉะนั้นจริงก็ไม่ได้อยู่ในเรทที่สูงเรื่องสุดท้ายที่อาจารย์ให้ดูก็บอกว่าเมื่อไหร่ที่มันดีมาสองปีปีหน้ามันก็ไม่ดีหรอก
ค่ะ อืมอืมอันนี้เรื่องดี
อ่าหรือว่าถ้ามันแย่มาสองปีเดี๋ยวปีหน้าบางทีมันก็งงๆดีขึ้นมาอะไรประมาณนี้ก็คือความคาดหวังแหละไอ้ปัจจัยที่ห้าของอาจารย์คือเมื่อไหร่เราคาดหวังเยอะ
อ่า ค่ะ
โอกาสผิดหวังมันก็มีเหมือนต้นปีเนี้ย
อ่าใช่
ทุกคนพูดกันมีเลือกตั้งมีนี่มีนู่นมันต้องดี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 สุดท้ายพอความคาดหวังใส่ไปเยอะแล้วมันทำไม่ได้ตามที่คาดหวังเนี่ยมันก็ หล่นลงมาเราเคยเห็นใช่ไหมครับพี่นาวหุ้นบางตัว งบออกมา หดไปครึ่งหนึ่งแต่หุ้นบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรไม่ใช่ว่ามันดีนะเพราะคนคาดหวังมันไว้อะไรกว่านั้น
อืม
อื
คาดหวังว่ามันแย่แล้วมันเละเทะแล้วพอมันออกมาเฮ้ยกำไรมันหายไปครึ่งหนึ่งนะแต่ว่าเขาบอกโหเนี่ยดีมากแล้วต้องรีบซื้อก็คล้ายๆกับอย่างนั้นก็คือถ้าความคาดหวังมันอยู่ในโซนที่ต่ำ
ม ขาดทุนมากขึ้น ค่ะ
โอกาสที่มันจะบีทความคาดหวังเนี่ยมันก็ง่ายกว่าตอนที่อยู่ๆต้นปีเราเริ่มกันด้วยความคาดหวังที่สูงเนี่ยมันก็เหนื่อยหน่อยเพราะนั้นจาก ห้าหก ปัจจัยที่อาจารย์เคยให้เนี่ย ให้คะแนนปีหน้าก็ยังมีลุ้นนะยังมีลุ้นว่า
อืม
น่าจะมีทิศทางที่ดีแล้วจริงๆพูดถึงนายกนิดนึงก็ผมว่าเขาก็เป็นคนที่ตั้งใจนะก็เราเห็นเขาทำงานทุกวันพี่เนาจะไปชวนอีลอนมัสก์มาเขาถอยเทสลาเลยคือมัน
ค่ะ
มันก็รู้สึกเออได้ใจอ่ะมันก็รู้สึกว่าได้ใจแล้วก็ถุงเท้าสวยด้วยแล้วก็เป็นคนไทยด้วยกันคือถ้าเกิดท่านขึ้นมาแล้วอาจจะขึ้นมาสองเดือนกว่าหรือยังไงก็ต้องเอาใจช่วยอ่ะพี่นาวต้องให้ถ้าเกิดทุกอย่างมันไปได้ดีผมว่าทุกคนก็
เออ ค่ะ
benefit หมดแล้วนักลงทุนนักธุรกิจ
อ่า
อืมครับครับ
ใช่ไหมครับทุกคนก็อยากจะให้ประเทศมันเดินไปข้างหน้าแล้วก็
ค่ะ
เศรษฐกิจจะได้กลับมาสักทีจากการที่เราติดหล่มตรงนี้อยู่สัก
ค่ะ
อืม
เก้าปีแล้วเราก็อยากจะให้มันพลิกฟื้นแล้วก็ทุกอย่างกลับมาดีครับ
ครับ
เออคุณมี่นอกจากว่าลงทุนในหุ้นแล้วเนี่ยมีลงทุนอย่างอื่นอีกไหมอย่างอย่าง หุ้นกู้หรือว่าพันธบัตรอะไรนี้ซื้อบ้างไหม
เออจริงๆแล้วมีบ้างครับเพราะเป็นของคุณแม่มากกว่าคุณแม่ผมก็จะเป็น
ค่ะ อ๋อ
ขา ขาหุ้นกู้สารพัดชนิดตอนนี้คุณแม่ก็ก็ก็มีโชคดีว่าคุณแม่ยังไม่ยังไม่เป็นผู้ประสบภัยเนาะ
อ่าฮะ <laughs>
แต่ว่าเขาก็
ยังไม่ติดดอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ยังไม่เคยเจอแบบติดติดดอยมันอาจจะมีมากแต่ยังไม่เคยเจอแรงๆแบบว่าที่มันหายไปเลยหรือว่าไม่จ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบว่าโอเคซื้อไปเสร็จแล้วก็เคยเคยเจอก็มีของหุ้นเรือหุ้นอะไรของแกที่
ค่ะ อ๋อ อา ค่ะ
อาจจะดีเลย์การจ่ายแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยให้เปอร์เซ็นต์หนึ่งแต่ตอนจบก็คือ
อืม
อ่ามีอุบัติเหตุเล็กๆแต่ว่าได้คืนอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง
อ๋อก็มีคุณมี่ให้คำปรึกษาอยู่
อ่าจริงๆเขาคิดเองครับเขามีกลุ่มกลุ่มเพื่อนเขากลุ่มเพื่อนเขาตอนนี้เขาก็จะ
อ๋อคุณมีกลุ่มเพื่อน
move แหละ move ไปพยายามไปหาอะไรที่มันมั่นคงหน่อยแต่โอเคดอกก็น้อยมากมันก็คอมอ่า
อ่า เออ เหรอ
เหมือนเหมือนของกลุ่มทุนใหญ่ๆตอนนี้ก็ยังดอกต่ำมากพี่น้องสามเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อย
โอ้แต่แต่แต่ถามแนวคิดคุณมี่นิดนึงว่าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบลงทุนในหุ้นแล้วเราก็จะถือหุ้นเนี่ยเยอะเพราะว่า concept ของอาจารย์นิเวศอะไรเงี้ยว่านี่มันคือการลงทุนเอาแล้วอย่างลงทุนอย่างอื่นไอ้อย่างเนี้ยดอก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณมี่ก็เป็นคนที่แบบว่าเอ่อเชี่ยวชาญเรื่องอสังหาสามารถดูอะไรได้หมดเนี่ย อ่ะอันนี้ถามดูนะบอกว่าอย่างเงี้ยเราเราคิดว่าถ้าเราเจออย่างเงี้ยเราลงทุนไหมคะ
เอ่อจริงๆถ้าเป็นผมผมอาจจะสนใจในอะไรที่มันมี earning yield สูง stock yield ที่มันสูงกว่าหน่อยเพราะว่าถ้าหุ้นหุ้นเป็นหุ้นเนี่ย
ค่ะ
พี่ดาวอาจจะหา สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ไม่ได้แปลว่ามันดีกว่าเลยนะคือมันก็มีความเสี่ยงบางเรื่องที่เราต้องมองให้ออกเพราะถ้าเราเลือกไม่ถูกเข้าใจผิดเราไปเลือกคนที่ทำ
อื ม อืม ค่ะ
product ผิดตัวเนี่ยโอ้บางคนก็ลงมาแบบพี่เนาก็เห็นใช่ไหมครับในตลาดก็มีหลายตัวที่อาจจะลงมาเยอะอะไรเงี้ยก็อยู่อยู่ที่ความเชี่ยวชาญและความถนัดของแต่ละคน
ใช่ใช่ อ๋อก็
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าโอเคบางคนอาจจะอยากได้ยิวแล้วก็มีความเสี่ยงที่พอรับได้แล้วก็ต้องกระจายนะเหมือนนี่เมื่อกี้บอกว่าแสนหนึ่งเงี้ยไม่ใช่ว่าโอ้โหมีเงินสิบล้านซื้อหมดเลยกับบริษัทนี้ฝากอนาคตไว้กับผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนเหมือนไปต้องไปแต่งงานกับเขาแล้วมันจะ
อืม
มันจะเยอะไปนิดนึงก็ต้องกระจายความเสี่ยงมาว่าโอเคถ้ามองดูแล้วเราคิดว่าเราอยากจะได้ยิวที่ เจ็ด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ บนความเสี่ยงบน
ค่ะ
หุ้นกู้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันก็ไม่ไม่ได้ดูว่าเป็นอะไรที่เสี่ยงจนรับไม่ได้นะพี่เนาแต่มันก็เหมือนเหมือนเหมือนก็ต้องเลือกต้องพิจารณาเพราะทุกการลงทุนก็มีความเสี่ยง
ค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ